และปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วค่ะที่บริษัทสัญชาติไทยอย่าง Index นะคะ ได้เข้ามาจัดกิจกรรม songkran ที่ประเทศสหภาพเมียนมามีความแตกต่างจากปีที่แล้วอย่างไรติดตามดิฉันไปดูกันค่ะ
Index ก็ได้เปิดเผยกับเราค่ะว่าการจัดงาน songkran ที่เมียนมากับที่ไทยนั้นมีความแตกต่างกันพอสมควร
ก็จริงๆการเล่น songkran พม่าปีนี้ก็ จริงๆจริงๆต้องบอกว่าการเล่น songkran พม่าในต่างกับของเมืองไทยโดยสิ้นเชิงเลยในเรื่องของการเล่นน้ำเพราะว่าวิธีการเล่นน้ำเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้เล่นเหมือนคนไทยแบบปะแป้งเล่นกันตามท้องถนนทั่วไปหนึ่งคือเขาเล่นตาม location ที่รัฐบาลกำหนดให้สองเนี่ยคือเขาจะสร้างเขาเรียกว่า pandal ภาษาเขาเนี่ยฮะจริงๆก็คืออัฒจันทร์เขาก็จะขึ้นไปเล่นบนอัฒจันทร์นะครับแล้วก็จะมีสายยางมาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวอาจจะมีภาพส่งให้ดูนะฮะก็ เขาก็จะขึ้นไปเล่นบนอัฒจันทร์แล้วก็จะฉีดน้ำลงมาข้างล่าง ซึ่งคนที่รับน้ำเนี่ยก็คือจริงๆเป็นพวกคนขับรถผ่านไปผ่านมา หรือแบบพวกนั่งมาตามกระบะอะไรเงี้ยก็คือมาผ่านไปผ่านมานี้ แล้วก็บน pandal เองก็จะมีความพิเศษของเขาอยู่อาทิเช่นว่าเขาจะมี เทคอยู่ข้างบนบ้าง เขามีปาร์ตี้เขามีเค้กปาร์ตี้เขาเปิดแสงสีเสียงกันแบบจัดเต็มมี smoke ทุกอย่างมานะครับก็เป็นวิธีการเล่นของเขาแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ปีแล้วเราก็คือเราต้อง follow ตัวของ traditional เขาเนี่ยฮะเรื่องของ Pandal เราก็ build ขึ้นมาให้ ซึ่งปีนี้เราก็ทำอีกเหมือนเดิม แต่ปีนี้เราก็ add up ตัวหลาย ๆ ส่วนเข้าไปอาทิเช่นพวก fun park นะครับเราเอาเกมมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็เรามาเนรมิตแบบว่าแทนที่จะเป็นแค่มาเล่นน้ำบน pandal เราก็ add up อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็น target ที่แตกต่าง เพราะว่า pandal นี่คือ target ของ พวก youngster ทั้งหลาย แล้วก็ สำหรับตัว fun park ก็จะเป็น family เป็นพวก kids อะไรพวกนี้ก็คือกลายเป็นว่าเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาล songkran ที่แบบครบสูตรออกมาได้ทั้งครอบครัวเล่นได้ทั้งครอบครัว แล้วก็มาเล่นกันตรงนี้
นอกจากเมืองย่างกุ้งแล้วนะคะ ปีนี้ Index ก็ได้ไปเปิดตลาดการจัดงาน songkran ที่สหภาพเมียนมาในอีกหนึ่งเมืองใหญ่คือเมืองมันดาเลย์
ที่แมนดาเลย์จริงๆแล้ว เป็นสเกลที่เล็กกว่า คือเราไม่ได้เอาตัว fun park ไป เพราะว่าจริงๆแล้วคือของก็อยู่ที่นี่ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่แมนดาเลย์เราไปจัดแค่ pandal ก็คือเป็น pandal อยู่ใจกลางเมืองเลย อยู่ตรงถนนที่ดีที่สุดของเขา แล้วก็โชว์แบรนด์ visibility นู่นนี่นั่น แล้วก็มีพวกของปาร์ตี้ มีพวกของ tech อะไรอยู่ข้างบน pandal ก็จะลักษณะคล้ายๆกับเราที่นี่ แต่ที่นี่จะมีโฟมปาร์ตี้ข้างบนด้วย
นอกจากนี้นะคะ Index ยังเล่าให้เราฟังถึงประสบการณ์ในการจัดงานจากปีที่แล้ว และนำมาปรับใช้เพื่อให้งานของปีนี้ดีขึ้น
โอเค บทเรียนปีที่แล้วจริงๆก็เยอะ ให้เล่าให้เป็นเกร็ดแล้วกันก็ อาทิเช่นวันที่ 13 14 15 16 จริงๆคือวัน songkran ใช่ไหมฮะ วันที่แตกต่างกับเราคือของเมืองไทยเนี่ยค่อนข้าง stable คือคนก็ออกมาเล่นประมาณหนึ่งคือไม่ได้มีวัน peak วัน low มากขนาดนั้น แต่พม่านี่ชัดมาก 13 คือวัน low ที่สุด ซึ่งปีแล้วนี่เราถึงขั้นตกใจว่าตายแล้วเจ๊งแน่ๆ ปรากฏว่าเพราะว่าคนเขาไม่โผล่มาจริงๆ เพราะเขาไปไหว้พระไปอะไรกัน แต่ว่าพอ 14 15 16 เนี่ยคือขึ้นแบบกราฟพุ่งอย่างนี้เลยฮะ 15 16 นี่peak มาก peak จนแบบ แทนที่ต้อง concern เรื่องของ ความสะอาดนู่นนี่นั่นเรา concern security อย่างเดียวเลยเพราะว่าคนมันล้นเกินไปนะครับปีนี้ก็เลยมีการเรียนรู้เรื่องตรงนั้นแล้ว ก็คือเรามีการทำเรื่องทำ test run เริ่มค่อยๆดูว่าโอเคเรามีแผนสำรองในการรองรับคนที่มากขึ้น
ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสง รายงานจากเมืองย่างกุ้งสหภาพเมียนมา